ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวขาตั้งกล้องถูกและดีที่เราใช้ประจำนะคะ ชอบตรงที่เขามีซองใส่ขาตั้งกล้องมาให้เราสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายยี่ห้อที่เราใช้จะเป็นของจีนนะยุนเติง วี ซี ที ห้าสองศูนย์แปดเริ่มเลยที่ขาตั้งกล้องคือแข็งแรงมาก อันนี้เราทดสอบบนโซฟาคือแทบไม่ขยับเลยอะขาตั้งกล้องสามารถยืดหดได้สองระดับ ความยาวขยายสูงสุดได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนเลย ตัวนี้จะเป็นที่ยึดมือถือนะ เราสามารถแปะเข้าไปแล้วก็หมุนยึดได้จากที่ลองใช้แนะนำให้ใช้แค่กับมือถือนะกล้องกับ iPad คิดว่าไม่น่าไหว อันนี้เราลองหมุนให้ดูว่ามันยืดได้เท่าไหร่ก็คือค่อนข้างเยอะเลยแหละ ทีนี้ลองเอามือถือเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนยึด จะเห็นได้เลยว่ามั่นคง ถ้าหากมือถือที่ใส่เคสแล้วเราเอามาเสียบตรงนี้ก็สามารถใช้ได้ปกติเลยนะ นี่สามารถหมุนได้อิสระเลยถ่ายคลิปง่ายสบายมาก ถ้าไม่ใช้ก็หมุนล็อกไว้ จุดที่เราชอบเลยคือฟันเฟืองตรงนี้คือมันสามารถหมุนได้อิสระมาก แต่กี่องศาก็ขอให้บอกได้หมด เห็นไหมอันนี้คือถ่ายกล้องมุมสูง ความกองแกงคืออะไรไม่รู้จัก ส่วนคันโยกตรงนี้ก็ดีมากเลยจากแนวตั้งก็ถ่ายเป็นแนวนอนได้ แล้วแล้วยังหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาไปเลยจ้า ได้มุมแล้วอย่าลืมล็อกเด้อ รู้สึกยังสูงไม่พอปรับขึ้นได้อีกจ้า รุ่นนี้เขามีรีโมทมาให้ด้วยนะสำหรับชัตเตอร์ นี่ครับถ่ายสนุกมาก ใช้เสร็จแล้วก็แหมะไว้ตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวมันหาย จริงๆ เรามีขาตั้งกล้องตัวนี้สุดฮิตใน TikTok ส่วนตัวไม่ได้ใช้เลย สำหรับนี่คือไม่ตอบโจทย์ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวให้ฟังนะ